สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้ว วันนี้มาช้าพอดีนึกคอนเทนต์ไม่ออกค่ะ แต่ว่าตอนนี้นึกออกแล้วนะคะ ตามหัวข้อที่ลงไปนะคะ ซื้อบ้านทั้งที เลือกใกล้ที่ทำงานหรือเอาที่ชอบนะคะ เดี๋ยวมาบอกกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นการ แนะนำอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นแนวความคิดของเค้กเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเห็นว่า ดีก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปฟังเสียงคลื่นกันก่อนนะคะ จะได้รู้สึก ดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวขอเวลาครึ่งนาทีนะคะ ขอแชร์ แป๊บเดียวค่ะ มาแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะคอนเทนต์เรานะ ก็ นะ ซื้อบ้านทั้งทีใกล้ที่ทำงานหรือเอาที่ชอบนะคะ แปลว่าอะไรแปลว่า เลือกทำเลตรงไหนดีนะคะเพราะว่ามีหลายๆท่านนะคะที่ อาจจะ ยังไม่เคยมีบ้านหรือว่าอาจจะต้องการซื้อบ้านหลังแรกแล้วก็ลังเลใจนะคะเพราะว่าอย่างคนใกล้ตัวเค้กนะคะก็ เขามักจะบอกว่า เข้าเรื่องเลยนะคะเขามักจะบอกว่า เขาจะซื้อบ้านเนี่ยใกล้ที่ทำงานนะคะเนื่องจากว่าเวลาที่เขาไม่ชอบที่จะเดินทางไกลหรือว่าไปสายนะคะอยากไปถึงที่ทำงานเร็วๆนะคะแล้วก็ เขาก็จะซื้อบ้านเขาต้องการนะคะที่จะซื้อบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงานนะคะ แล้วผลปรากฏว่ายังไงรู้ไหมเขาย้ายที่ทำงานบ่อยมากค่ะ แล้วเขาก็มา ก็คือจากที่เขาบอกนะคะจนถึงตอนนี้เขาย้ายที่ทำงานมา20ครั้งนะคะ แล้วตอนนี้เขาไม่คิดที่จะซื้อบ้านใกล้ที่ทำงานแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าหากว่าเขาซื้อบ้านใกล้ที่ทำงานตั้งแต่ครั้งแรกนะคะเขาก็จะแทนที่ว่าเขาจะเดินทางใกล้ๆง่ายๆนะคะเขาจะเดินทางลำบากมากเลยเพราะว่าปัจจุบันนะที่ทำงานที่ปัจจุบันของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กับที่ทำงานแรกเลยนะคะถ้าหากว่าเขาซื้อที่ทำงานเขาซื้อบ้าน ใกล้กับที่ทำงานแรกนะคะก็จะเท่ากับว่าที่ทำงานปัจจุบันเนี้ยที่เขาทำอยู่เนี่ยมันจะไกลจากบ้านมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะซื้อบ้านตามใจคุณแม่นะคะ ซึ่งบ้านที่คุณแม่ชอบเนี่ยนะคะ ทำเลที่คุณแม่ต้องการเนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาต้องการที่จะ ได้บ้านหลังใหญ่สักนิดนึงแล้วก็มีเนื้อที่บริเวณกว้างขวางนะคะมันก็เลยทำให้จำเป็นต้องขยับถัดออกไปนะคะจาก เพราะว่าเนื่องจากว่ามีงบประมาณจำกัดในการซื้อบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า ทำเลที่ต้องการอ่ะ มันเกินงบนะคะมันเกินงบคราวนี้เขาก็เลย ขยับถัดออกไปนิดนึงนะคะจากเดิมที่ต้องการตรงนี้นะคะเขาก็เลื่อนออกไป10กิโลนะคะเลื่อนออกไป10กิโลนะคะก็ได้บ้านที่เขาชอบแล้วก็โอเคมากเลยนะคะแล้วก็โชคดีมากเลยนะคะเพราะว่าพอดีเขาตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้นะคะก็มีรถไฟฟ้าเนี่ยมาตัดผ่านนะคะไปอยู่ได้ไม่นานนะคะประมาณครึ่งปีเองนะคะก็มีรถไฟฟ้าตัดผ่านนะคะก็ทำให้การเดินทางเนี่ยค่อนข้างสะดวกมากเลยนะคะแต่จริงๆแล้วนะ เขาก็ไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางถึงขั้นนั้นนะคะเพราะว่าเขาก็ มีรถส่วนตัวใช้อยู่นะคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า เขาซีเรียสอะไรนักหนานะคะเกี่ยวกับ ระยะเวลา เดินทางจากบ้านถึงที่ทำงานนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขา happy มากเลยนะคะเนื่องจากว่า บ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ใกล้ที่ทำงานมากเลยแต่เป็นที่ทำงานที่อยู่ณปัจจุบันด้วยนะคะไม่ใช่ที่ทำงานที่ อยู่ตอนที่เริ่มซื้อบ้านหลังนี้นะคะ เค้กกำลังจะบอกอะไรเค้กกำลังจะบอกว่า ไม่มีใครรู้อนาคตได้นะคะแล้วก็ การที่เราจะไปกะเกณฑ์ว่าเอ้ยเราจะอยู่ใกล้ๆเราจะอยู่ใกล้ๆที่ทำงานนะคะเราก็เลยเลือกซื้อบ้านตรงที่ทำงานดีกว่านะคะแต่จริงๆแล้วบ้านหลังนึงเนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะเราอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็ทำงานกันอยู่คนละที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาซื้อบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงานเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้คนอื่นๆเขาสะดวกนะคะหรือว่าเขาไม่ได้อยากได้ ก็เมื่อกี้ที่เล่าไปนะคะคือ คุณแม่นะคะคุณแม่ของท่านนี้นะคะเขา อยากได้บ้านที่มีเนื้อที่สักนิดหนึ่งก็เลยทำให้ต้องขยับออกไปจากที่จริงเขาเลือกทำเลแล้วนะคะว่าโอ้เขาต้องการอยู่ทำเลตรงนี้เพราะว่ามันเดินทางสะดวกคล่องแคล่วสัญจรไปมาได้สะดวกสบายมากเลยนะคะ แต่เขาก็เลือกขยับไปอีก10กิโลนะคะซึ่งค่อนข้างไกลจากตรงที่เลือกไปอีก10กิโลนะคะ ก็ถือว่า ถัดไปจากที่เลือกไม่ไกลนะคะแต่ว่าถัดไปจากที่เขามองไว้ว่าเขาจะใกล้ตรงนู้นใกล้ตรงนี้ใกล้ตรงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ห่างเพิ่มขึ้นไปอีก10กิโลนะคะ แต่การเลือกการตัดสินใจของเขาครั้งนั้นเนี่ยไม่ผิดพลาดเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าณปัจจุบันนี้นะคะทุกคน happy มีความสุขมากแม้กระทั่ง เจ้าตัวเจ้าเรื่องนะคะที่ เขาต้องการที่จะซื้อบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงานเท่านั้นนะคะปัจจุบันเขามีความสุขมากเพราะว่าบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ใกล้ที่ทำงานใกล้ที่ทำงานหรือว่า ขอบคุณค่ะ สัญญาณมาแล้วนะคะ มาไหมเดี๋ยวนะคะ พอดีเมื่อกี้สัญญาณหลุดไปเลยนะคะ เขาบอกว่าสัญญาณในการเชื่อมต่อ อ่อนนะคะ ก็เลยทำให้เขาตัดสัญญาณในการถ่ายทอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาปกติแล้วนะคะ แล้วก็มาคุยกันต่อเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่านะคะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าจะเลือกซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย บ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เราจะอยู่กันหลายคนนะคะ เป็นครอบครัวใช่ไหมคะ อย่างสมมติว่าแต่งงานใหม่นะคะ อย่างน้อยเราก็อยู่2คนละค่ะ เราก็จะอยู่ทั้งตัวเราแล้วก็สามีนะคะ ซึ่งอาจจะทำงานคนละที่กัน เพราะฉะนั้นการที่จะเลือก บ้านใกล้ที่ทำงานเนี่ย ก็น่าจะเปลี่ยนเป็นเลือกบ้านที่เราชอบดีกว่านะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ใครๆก็ทำงานที่บ้านกันนะคะ ใครๆก็ทำงานที่บ้านหรือว่าทำงานออนไลน์นะคะ หรือว่าต่อไปเราอาจจะเปลี่ยนมาทำงานที่บ้านนะคะ อย่างตอนนี้เห็นชัดๆเลยนะคะ ว่าทุกคนก็ work from home นะคะ 90% เลยดีกว่านะคะ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยเปลี่ยนมา ทำงานออนไลน์ เหมือนเค้กเนี่ย เหมือนเค้กนะคะ เค้กก็ทำออนไลน์นะคะ ก็เค้กก็มาทำงานที่บ้านนะคะ มีความสุขมากเลย มีเวลามากขึ้นเยอะเลยนะคะ สามารถทำอะไรได้มากมาย เหมือนกับว่า ทุกวันแต่ละวันที่เราทำงานเนี่ย มันไม่เหมือนทำงานเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นวันหยุดทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ทำงานได้อย่างมีความสุข แล้วเราสามารถจัดสรรเวลาที่จะทำอะไรตอนไหนยังไงก็ได้นะคะ แล้วก็เราสามารถทำงานตอนดึกก็ได้นะคะ อย่างเค้กเนี่ย ไลฟ์ตอนตีหนึ่งก็ได้นะคะ <laughs> ไลฟ์ตอนตีหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นการทำงานบริษัทตอกบัตรนะคะ เราไม่สามารถที่จะเลือกที่จะทำงานตอนตีหนึ่งได้นะคะ ใช่ไหม เราจะต้องเข้างาน 8 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็นประมาณนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆให้ความสำคัญเกี่ยวกับ บ้านเกี่ยวกับทำเล หมายถึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับบ้านและทำเลที่เพื่อนๆชอบจริงๆนะคะ ที่ตัดสินใจแล้วว่าอุ๊ยชอบแบบบ้านแบบนี้นะชอบทำเลตรงนี้นะชอบบ้านราคานี้นะประมาณนี้นะ ดีกว่าที่เพื่อนๆจะมองว่าเอ้ยบ้านแบบไหนก็ได้ยังไงก็ได้นะเอาให้มันใกล้ที่ทำงานไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่าเราอยู่บ้านหลังนึงเนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปเลือกใกล้ที่ทำงานเนี่ยมันก็อาจจะโอเคสำหรับเราแต่มันไม่โอเคสำหรับคนอื่นนะคะจะทำให้คนอื่นเขาอาจจะลำบากก็ได้นะคะแล้วจริงๆแล้วนะคะ ความแน่นอนมันก็คือความไม่แน่นอนนะคะถึง เพื่อนๆมองว่าฉันจะทำงานที่นี่แหละไม่เปลี่ยนงานแล้วนะคะแต่อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะหรือว่า อาจจะ อะไรคะเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานแต่ว่าเขาอาจจะเลิกจ้างบริษัทอาจจะเจ๊งอันนี้ไม่ได้แช่งนะคะพูดถึง ตามข่าวอะไรประมาณนี้นะ หมายความว่า สถานที่ทำงานของเราเนี่ยอาจจะไม่แน่นอนอีกต่อไปแล้วนะคะแต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดนะคะก็คือบ้านที่เราเลือกซื้อนะคะเราเลือกที่เรามีความสุขที่สุดนะคะแล้วตรงนั้นเนี่ยมันจะแน่นอนกว่านะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเอางานไปทำที่บ้านได้ใช่ไหมคะ หรือว่าเราจะทำงานออนไลน์ทำอะไรที่บ้านก็ได้ถ้าเราจะเปิดร้านค้าร้านอาหารนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดหน้าร้านอีกแล้วนะคะเราอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเปิดได้เลยนะคะเราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านด้วยนะคะปัจจุบันก็คือเราทำที่บ้านได้เลยนะคะถ้าสมมติว่าส่งอาหารเนี่ยค่ะ ส่งอาหารสมมติว่าขายอาหารเราไม่ต้องไปเช่าตึกแถวแพงๆจ่ายอะไรคะจ่ายล่วงหน้าจ่ายมัดจำบางทีไปเซ้งเป็นล้านอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะคะอยู่ที่บ้านเลยค่ะเรามีฝีมือนะคะเราก็ทำเลยนะคะแล้วเราก็สามารถส่งอะไรคะส่ง LINE MAN GrabFood แล้วก็อะไรนะคะตอนนี้มีโรบินฮูดใช่ไหมเยอะแยะมากมายนะคะเราก็แค่ทำที่บ้านนะคะแล้วเราก็ทำเมนูออกมานะคะแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มารับแล้วก็ไปส่งอาหารให้เราเองสะดวกสบายมากๆเลยนะคะแล้วเราก็สามารถจำกัดได้ด้วยนะคะว่าวันนี้เราจะทำแค่ไหนนะคะเราต้องการจะเหนื่อยแค่ไหนวันนี้หูเราพลังเยอะมากเลยเราจะทำเยอะหน่อยนะคะเรากำหนดของเราเองได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องออกจากบ้านด้วยนะคะที่สำคัญก็คือถ้า ใคร ใครมีลูกเล็กนะคะหรือว่า เพิ่งคลอดลูกนะคะก็สามารถที่จะทำงานที่บ้านแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยได้นะคะเราไม่ต้องไป จ้างคนเลี้ยงลูกนะคะทำให้เราได้อยู่ใกล้ชิดลูกนะคะเรา มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็การเลี้ยงลูกเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าลูกเราเราก็อยากให้ แข็งแรงปลอดภัยแล้วก็ มี นิสัยที่ดีนะคะเพราะว่าไม่มีใครที่จะเลี้ยงลูกของเราได้ดีไปกว่าเรานะคะเราก็ควรจะเลี้ยงเองนะคะเราจะได้อบรมสั่งสอนให้เขาเป็นเด็กที่น่ารักนะคะในแบบที่เราต้องการนะคะ ดีกว่าไปฝากคนอื่นเลี้ยงนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่า จะได้ลูกเราออกมาเป็นแบบไหนนะคะเหมือน เด็กๆก็เหมือน ผ้าขาวนะคะ ใช่ไหมคะถ้าเราเลี้ยงดีเขาก็ยังขาวอยู่ใช่ไหมคะแต่ถ้าหากว่าเรา ส่งไปให้คนอื่นเลี้ยงเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมา ป้ายสีอะไรให้กับลูกเรานะคะแล้วก็ลูกเราสรุปแล้วโตขึ้นแล้วจะเป็นยังไงเดินทางไปถูกทิศทางหรือไม่นะคะเอ๊ะพูดไปพูดมาเข้าเรื่องการเลี้ยงลูกได้ยังไงคะ ก็คือจะบอกว่า ทำเลนะคะทำเลที่ตั้งนะคะของบ้านที่เพื่อนๆเลือกสำคัญกว่า ที่จะไปเลือกบ้านที่มันใกล้ที่ทำงานนะคะแล้วก็ แนะนำอีกนิดนึงนะคะว่าถ้า จะเลือกบ้านใกล้ที่ทำงานเนี่ยนะคะ เอาเป็นว่าเช่าเอาก็ได้นะคะเช่าบ้านใกล้ที่ทำงานก็ได้นะคะเพราะว่า อย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ได้ บ้านหลังนึงอ่ะเราไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ทุกคนมารวมตัวกันอยู่ใกล้ที่ทำงานเรามันก็น่าจะไม่โอเคสำหรับคนอื่นนะคะมันอาจจะโอเคสำหรับเรานะคะเราก็อาจจะโอเคสำหรับเราแค่ระยะสั้นนะคะเพราะว่าไม่ได้แปลว่าเราจะทำงานที่นี่ไปตลอดกาลนะคะ ต่อให้ เราไม่ถูกไล่ออกต่อให้เราไม่เปลี่ยนงานนะคะแต่ว่า เราอาจจะไม่ได้อยากทำงานแบบนี้แล้วก็ได้นะคะเราอาจจะอยากเป็นเจ้าของบริษัทอยากจะ ทำธุรกิจอยากจะทำอะไรต่ออะไรนะคะก็เลยทำให้เราจำเป็นต้องเปลี่ยนงานอีกแล้วนะคะ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะฝากข้อคิดเอาไว้นะคะจริงๆแล้วนะวันนี้คิดคอนเทนต์ตั้งนานมากเลยนะคะแล้วก็ คิดไม่ออกสักทีนะคะพอดีเมื่อกี้ คิดออกว่าเอ้ยตรงนี้นะก็สำคัญนะคะก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆกันนะคะงั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วนะคะยังไงก็ฝากโครงการหมู่บ้านของเราด้วยนะคะ นี่นะคะหมู่บ้านดิฟเฟอเรนท์นะคะบ้านสวยๆหลังนี้นะคะ ราคาเพียง 1,990,000 บาทนะคะตั้งอยู่บนเนื้อที่สูงสุดถึง1ไร่นะคะใครสนใจก็ติดต่อมานะคะเรามีหลายโครงการเลยนะคะทั่วประเทศงั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะหลับฝันดีนะคะรักนะคะบ๊ายบาย